สาม สี่
ไม่ต้องบินให้สูงดังใครเขา จงบินเอาเท่าที่เราจะบินไหว ท่าที่บินไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร แค่บินไปให้ถึงฝันเท่านั้นพอ สวัสดีครับ มื้อนี้ทุ่งนาคำเกษตรพอเพียงกะสิพามาเบิ่งเฮ็ดคอกไก่ไข่ครับ กำลังเฮ็ดได้สองมื้อนี้แล้วครับ กะเฮ็ดง่ายๆครับ ใส่ไม้ง่ายๆ ไม้ไผ่ สิมุงหญ้าคาครับผม กะประหยัดต้นทุน กะสิใส่ต้นทุนประมาณ 1,000 2,000 นี่แหละครับ ในการเฮ็ด กะเฮ็ดแบบเรียบง่ายครับ ดูดีแข็งแรงอยู่ครับ เฮ็ดกับหลานชายครับผม หลานชายกะมาดเข้มๆครับ ใส่แว่นตาดำมาซอยจับซอยทรงไม้ครับ กะเบิ่งครับ หัวเสากะบากสองด้านครับ กอดข้อเสาบ่าใต้ครับผม การเฮ็ดข้างล่างคันอยากให้เนียบกะบากคือกัน มันกะสิเนียบครับ แข็งแรงมากเลยครับ ครับผม ผู้ใดอยากได้อยากเฮ็ด เข้าไปเฮ็ดก็ได้นะครับ เป็นการประหยัดต้นทุนครับ ผมก็ลองเฮ็ดคือกันเทื่อแรก กะสิได้ส่ำใดก็ยังบ่ฮู้ครับ เอาผู้ซอย หันหน้าใส่กล้องครับ ครับผม ผู้ซอยผมครับ หลานชายหล่าครับผม มาซอยเป็นวิศวกรออกแบบให้ครับ สุดยอด ครับผม บ่ต้องเฮ็ดหยังหลายดอกครับ เฮ็ดส่ำนี้ แต่ว่าสิเลี้ยงได้ส่ำใดยังบ่ฮู้ ไก่ 20 30 ตัวครับ คิดว่าสิเอามาปล่อย ครับผม คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ ฝากติดตามด้วยเด้อครับเด้อ
พอ พอ